สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเก็บเห็ดเลยค่ะ มาเก็บเห็ดกับกิมป่านมื้อนี้ บ้านกิมป่านหลังน้ำตก
ตามต้น
มาเก็บเลยกิม อู้หู ตามต้นเนาะมึงเนี่ย ป๊าด ดอกใหญ่ค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะ ดอกพุ่นแฮงใหญ่ จูมพุ่นนำเด้อกิมพุ่น จูมพุ่นนำนั่น แล้วก็จูมข้างในอีกเต็มเลยพี่น้อง พี่น้อง
เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
ดีใจแค่ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะ โอ้โห พี่พลอย
เอาแค่จับเอา
ป๊าด อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย อีแม่อีพ่อ จะเป็นลมค่ะ ปุ้ย กิม
อุดมสมบูรณ์
ป๊าด
อุดมสมบูรณ์
ประเทศไทยจ๋า อยู่หลังน้ำตกเด้อพี่น้อง พี่พลอยถ่ายไอ้ต้นอะไรนะนี่ อยู่หลังต้น ใต้ต้น
ต้นแก่
ต้นส้มหม้อบอกไง
ดอกเล็ก ดอกเล็ก
ดอกเล็ก ป๊าด
บ้านเห็ดเผิ่งเด้อ บ้านนี้จะไปหาเห็ดเผิ่งเด้อ บ้านนี้อยู่โคนหินทางขึ้นทางน่ะ
โอ้โห
มีสู้เห็ดเอาโลด
โอ้โห โอ้โห
อันนี้ปวกหยัง
ปวกตาบ
ปวกตาบใหญ่ นู่น ต้นอะไรไม่รู้นี่ พี่พลอยนี่ ต้นอะไร
ต้นอีหยังบุ
โอ้ย ไปใส่เนาะ เปื่อยเบิดละแม่
เออ นี่แหละมันออกอยู่ใต้ต้นป่านี่แหละพี่น้อง อยู่หลังน้ำตกค่ะพี่น้องค่ะ ป๊าด
ค่ะ โอ้ ตันซ้อนค่ะ
มึงเนี่ย ตาอ่อนซ้อนค่ะพี่น้อง อีกดอกจูมมันด้วยกิมนั่น นี่กิมนี่จูมมันนี่ จูมกำลังขึ้นนั่น โอ้ จูมใหญ่มากเลยอะ จูมใหญ่อะ
ต้นมะพร้าว
ซูมเข้าไปดูจูมใหญ่ๆ อ่ะ เวลาขุดจูมใหญ่ๆ
อ้าว ขาดครึ่งเลย
ขุดแบบอีกดอกหนึ่งอยู่ในไหน
นี่บอก
กิมคือบ่ขึ้นไปโลดเหรอ
เดี๋ยวได้อยู่ ได้อยู่
โพนนี่ก็น่าจะมีเด้นี่ โพนเนี่ย
มันจะเป็นโพนปวก
มันจะปวกทั้งนั้นแหละแถวนี้ ต้องเป็นเห็ดปวก
โอ้ อุ้ย ละปานทมไปก้นอันนั้นโพนมันเนาะ ให้มันขึ้นอีก
แม่น ให้มันขึ้นอีก
อันนี้ล่ะ
อันนี้เอามาโลด
เมื่อละเนาะ
ป๊าด อีก 2-3 มื้อนี่บ่เต็มเลยค่ะ เต็มพืชเลยนี่
มาเก็บอีก มาเก็บอีก ป๊าด เอาไว้ก่อนนี่เนาะ
แม่น เอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
เราจะถ่ายให้ดูรอบๆ เนาะ แต่ก็มันออกบ่องใดนำมาแม่ค่ะพี่น้อง
แม่น
อากีมา โอ้โห เยอะมากค่ะ เยอะมากค่ะ เราจะไปถ่ายดูรอบๆ นะคะ ดูรอบๆ นะคะ ไปเบิ่งรอบๆ ก่อนก็ได้ ไปเบิ่งรอบๆ
ไปเฮาไป
อันนี้กับพี่น้องก็พามาเบิ่งไอ้ แต่ก่อนมันออกอยู่นี่เด้อค่ะพี่น้อง แต่ก่อนกะเห็ดก็ออกอยู่แถวนี้เนาะ
เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้งเด้อค่ะ สวนอาหารรักบ้านเกิดยโสธรเด้อพี่น้องค่ะ เห็ดก็มีพี่น้อง
เก็บไปว่าหมู่บ้านหมู่ก่อนนี่สามสี่ดอก
เก็บไปหมู่บ้านมื้อก่อน ปกติมันจะออกนู่นมาซอกนี่เด้อ ใช่ไหมนั่น ใช่ไหมนั่น อุดมสมบูรณ์คักพี่น้องคะ นี่ล่ะ ป่าเห็ด แต่ก่อนเจ๊ติ๊กมาเก็บอยู่ทางพู้นบ้านกังหันลมค่ะ ปกติเจ๊ติ๊กจะมาเก็บอยู่บ้านกังหันลม ทุกปีค่ะ ปีนี้เหล่าอีแกลาดปูนเนาะ ลาดปูนแล้วก็แกทำเป็นไอ้บ่องนั่งเล่นนะคะ ก็เลยบ่ได้เห็ด ก็เลยบ่ออก เห็ดก็เลยไปออกอยู่บ่องน้ำตก เดี๋ยวจะพาไปดูตรงที่เคยมาเก็บเด้อพี่น้อง แต่ก่อนตรงที่เคยมาเก็บนะคะ ตรงที่เคยมาเก็บแต่ก่อนจะอยู่แถวกังหันลมนี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละ นี่แหละ แต่ก่อนจะมาเก็บมันจะ แต่ก่อนไอ้หินอ่อนตรงนี้จะเป็นพื้นเด้อ เป็นดินนะแม่พี่น้อง เป็นขี้ดินนั่น นี่นุ่มมานี่เจ๊ติ๊กมาเก็บนี่ เห็ดปวกตาบใหญ่สิออกนุ่มมานี่ละเต็มเลยพี่น้องค่ะนี่ ตรงนี้จะเป็นดินหมดเด้อค่ะนี่ ตรงนี้จะเป็นดินหมด แต่ว่าตอนนี้เหล่าอีแกทำเป็นบ่องจุดรับลมรับหยังเนาะ วิวเพิ่นน่ะนะ ร้านอาหารเพิ่นนะค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นจะเฮ็ดใหม่เนาะค่ะ กะจะเห็นนั่งชุมท้องทุ่งท้องนาเนาะค่ะ บรรยากาศกะงามๆแบบนี้ล่ะค่ะ แต่ก่อนอู้เยอะ ตอนนี้จะเหลือแค่นี้ ตรงดินที่ว่าเห็ดจะออกเหลือส่ำนี้ แต่ว่าปีนี้ตรงนี้เห็ดบ่ทันได้ออกค่ะ แต่ว่าปีกายนี่เจ๊ติ๊กมาเก็บตรงนี้ล่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ ได้จักดอก อ๋อ ปีนี้บ่องนี้บ่ออกเด้อพี่น้อง แต่ก่อนเจ๊ติ๊กมาเก็บบ่องนี้หลายแฮง
บ่เห็น
บ่เห็นเนาะ สะท้อน อ๋อ เห็ดผึ้งเหรอ แต่ก่อนมาเก็บนี่ละหลายค่ะพี่น้อง บัดนี้เลยไปออกอยู่บ่องน้ำตก แต่ก่อนเจ๊ติ๊กก็มาเก็บซุปีค่ะ กังหันลมนี่ล่ะ
ฮะ
เห็ดปวกเต็มเลย
ใส่ซื่อเลย
ยุ่งพูนต้นมัน
เห็ดเยอะมาก
ไปสามสี่ดอก
นี่ล่ะค่ะ ร้านอาหารรักบ้านเกิดเป็นอุดมสมบูรณ์ค่ะพี่น้อง เห็ดออกทุกปี เอาทุกปีอะ
อยู่หม่องนั้น
ว่าแต่มีดินหม่องใดขึ้นหม่องนั่นค่ะพี่น้อง
มาสองสามรอบแล้ว
อันนี้เห็ดผึ้งใช่ไหม
อันนี้เห็ดผึ้งกันทามให้เสือเลาะอันนี้เลยอยู่ใต้ฮ่มน่ะบ่
ไม่เห็นเนาะ มันเป็นเงาเงา
โอ้ แต่ว่าดอกใหญ่บ่
โอเคค่ะพี่น้องค่ะ ปาไปถ่ายรูปกับเห็ดก่อนเด้อค่ะพี่น้อง บัดนี้ก็ย่างไปก่อนเด้อจ้ะ นี่แหละบรรยากาศ ผู้ใดอยากมาก็มาได้เด้อค่ะ ร้านอาหารรักบ้านเกิดยโสธรค่ะ เปิดทุกวันนะคะ รีวิวเห็ดแล้วก็จะรีวิวกับข้าวเด้อ อาหารอร่อย เจ้าของร้านก็สวยที่สุดค่ะ กิมปานนะคะ กิมปานสวยที่สุดเลยค่ะ โอเค ไปถ่ายเห็ดกันดีกว่าทีนี้ นี่แหละค่ะ มาฮอดแล้ว กิมปาน
เห็ด มาดูเห็ด
ปาด ใหญ่คักเนาะพี่น้องเนาะ ออกมาแล้วก็ฮอดแล้วเนาะ ก็ยังมาสะออนอีกเบิ่งแหน่ มันใหญ่อีหลี โอ้ สุดยอด สุดยอด ใหญ่จริงๆ เนาะ น่ะปานเบิ่งแหน่ มันสวยจริงๆเด้ โอ้ แต่ออนซอนพี่น้อง คนมักเห็ดก็จังซี่แหละพี่น้องค่ะ มักแฮงเห็ดนี่เนาะ ให้ไปเก็บเห็ดกับให้ไปย่างห้าง เจ๊ติ๊กก็มักไปเก็บเห็ด เลือกไปเก็บเห็ดพุ้นเด้พี่น้อง เพราะว่าเจ๊ติ๊กมักเนาะค่ะ ของชอบของรักเนาะค่ะ รักอะไรก็ทำไปเนาะ แต่ว่าเสียอย่างเดียวมันบ่ค่อยมีเวลาเนาะพี่น้อง ไม่ค่อยมีเวลาไปเก็บเนาะค่ะ ก็ได้มาเก็บแต่อยู่บ้านเกิดนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ อ่ะค่ะ โอเค แค่นี้เด้อค่ะ เจ๊ติ๊กจะไปถ่ายรูปนิ่งกับเห็ดก่อนเด้อ สวยๆก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า